น้องวัวเป็นยังไงอาทิตย์ที่แล้วทำงาน เจอลูกค้า เจอลูกค้ายังไงนะ เล่าให้เพื่อนๆฟังดิ
ลูกค้าน่ารักมาก ลูกค้าน่ารัก ลูกค้าเดินเดินไปชนขอบโต๊ะสนุก แล้วกางเกงขาดประมาณแบบเท่านี้แล้วบอกว่าก็โวยวายบอกว่าเนี่ยเธอแบบมันกางเกงขาดมัน bad มากนู่นนี่นั่น หนูก็เลยเดินบอกว่า เธอฉันไม่รู้จริง ๆ ว่ากางเกงมันขาดว่ามันว่ามันมีตะตะเข็บอยู่ตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เขาก็เลยบอกว่า เธอต้องจ่ายเงินฉันสามสิบเหรียญเพื่อซื้อกางเกงใหม่ งงไหม
งงดิ
งงในงง เธอต้องจ่ายเงินฉันเพราะว่าฉันไม่อยากซื้อใหม่ แต่ฉันต้องซื้อใหม่ เพราะว่ากางเกงฉันขาดไปแล้ว แต่ขาดหนึ่งเซน
ว้าวแล้ว
แล้วก็แบบเขาก็แบบว่าหนูหนูก็ไปถามแบบเธอเอาน้ำอะไรไหมเพื่อความ nice ใช่ไหมเขาบอกไม่เอา จะเอาเงินสามสิบเหรียญ
จะไปซื้อกางเกงใหม่
ใช่แล้วทีนี้ตอนแรกบอกมาตายาใช่ไหมมาตายบอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจเอา แต่ว่าพี่แอลก็บอกว่า เธอเอาบิลมาแล้วกันไปซื้อกางเกงแล้วก็เอาบิลมาเดี๋ยวฉันจะจ่ายให้ค่ากางเกงสามสิบเหรียญ
ไม่ make sense อะอะไรอะกางเกงขาดแล้วต้องก็เดินไปชนหรือว่าเป็นความผิดของเราวะแบบ
เขาบอกว่าเพราะว่าเราอะทำโต๊ะสนุกไม่ดีที่มันมีตะเข็บตรงนั้นที่มันมีเหล็กยื่นออกมาตรงนั้น นั้นเราก็ต้องรับผิดชอบในกางเกงเขาเพราะว่าแต่หนูก็บอกเขานะว่าเธอรู้ไหมฉันมีคนมาเล่นสนุกทุกวันเลย แล้วฉันก็มีทัวร์ทัวร์นาเมนต์มาทุกอาทิตย์ ไม่เคยไม่เคยเกิดเหตุการณ์กางเกงขาดเกิดขึ้น เธอเป็นคนแรกเขาก็บอกว่า but it's not my fault
อย่างนั้นล่ะเพื่อนๆ <laughs> Aaron, do they bring the receipt for the uh, the ripping pants yet?
What?
Not yet?
What?
Last week, the customer who ripped their pants, they come back?
No.
อ๋อเพื่อนๆเขายังไม่มานะ เราก็รอเขาอยู่ว่าเขาจะซื้อกางเกง รอเขาอยู่ว่าเขาจะซื้อเอ๊ะตอบซุปพ่อผัดไทย รอเขาอยู่ว่าเขาจะซื้อกางเกงมาเราเอาใบเสร็จมาให้เราไหมรอเราลุ้นมากเลยว่าเขาจะซื้อกางเกงตัวละเท่าไหร่ ซึ่งเราก็งงมากว่าเป็นความผิดกูเหรอวะ เดินแล้วแบบกางเกงขาดเองอะไรอย่างเงี้ย โอ้ใครเริ่มเคยเจอลูกค้าแปลกไหมตั้งแต่เป็นเวทมาเคยเจอลูกค้าแปลกไหม
ฉันไม่ทำไปสามสิบ เนี่ยเจอลุงคนนี้แปลกสุดแล้วเนี่ย
อ่ะเราเล่าให้ฟังดิ
กูจ่ายให้ทุกโต๊ะเลย
บอไปเจอลูกค้าอะไรมาบอกคุณลุงอันนั้นใช่ไหม
เออคุณลุงเมื่อกี้ผู้หญิงมาก็จ่ายให้ผู้หญิงแต่ผู้หญิงมาไม่ได้ฉันจ่ายได้ แล้วโต๊ะป้าดำมาจะจ่ายให้เขาอีก
เขามากันกี่คนป้าดำ
ห้าคนแต่เขาบอกเขาขอกินแอปก่อนตอนนี้เขายังไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มแล้วก็มัวคุยกับลุงนั่นไง
อยากเป็นลูกค้าว่ะเขาจ่ายให้หนูเพื่อสั่งกลับบ้านไปให้ผัว ต้องหลอกลวงผู้บริโภคมาก
วิวสวยอ่ะ ก็ไม่ได้หลอกมันสวยอย่างนั้นแล้วเนี่ย
มันหัวมันขาดอ่ะไม่เห็นหรอ
อ่ะโอเค
แล้วก็เป็นเหมือนอึ่งอยู่น่ะ
ก็เธอท้องอ่ะ ได้ไหม
อีกแปดเก้าเก้าวันก็จะคลอดแล้ว
คลิปนี้จะยาวหน่อยนะเพื่อนๆ อันนี้คือ
ดราม่า
ว่าจะไม่พูดแล้วนะ
ดราม่ามากเพื่อนๆเพิ่งเกิดขึ้นในสดๆร้อนๆ เราไม่เคยที่จะออกมาประจานนะเพื่อนๆว่าซูชิเชฟของเราทำไมเราถึงให้เขาออก ส่วน number หนึ่งที่เราให้เขาออกก็คือยอดขายของเรามันไม่มันไม่ปัง
Okay.
แล้วเขาก็เหมือนกับเราจ้างเขาเยอะเกินไป แล้วเขาก็ขอกับเราเยอะเกินไป แล้วเขาก็ bring drama มาก เขามีปัญหากับ waitress ทุกคนในร้านอาหารของเรา เพราะว่าเราคิดว่าเขาไม่ค่อยสบายทางทางสมองอะเราคิดว่าเขาไม่ทำไม่ไม่เป็นคนไม่ธรรมดา เราคิดว่าเขาเป็นคนแปลกๆอะเออแต่เราก็ลองให้เขามาทำงานนะ ตอนที่เราตกลงกันไว้ เราจะลองสามเดือน ที่เราขาดทุนอะสามเดือนเกือบสามเดือนนะเพื่อนๆอีกประมาณสิบวันจะสามเดือนจำได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งจะสามเดือน เราก็เลยมาคุยกับเขา แล้วมันมันมันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นที่มันเป็นดราม่ามากที่เราจะต้องเอาเขาออกก็คือหนึ่งมันไปขี้ราดห้องน้ำผู้ชาย เพื่อที่จะให้ waitress เรามานั่ง clean มันทำห้องน้ำสกปรกเพื่อที่จะให้ waitress เรามานั่ง clean เหมือนเหมือนเหมือน waitress กับซูชิเชฟก็ไม่ถูกกัน เพราะว่าอีซูชิเชฟเนี่ยก็ห่วงแต่เรื่องทิปสามเซนสี่เซนห้าเซนเขาก็มาทวงนะคะ ว่าเงินเขาขาดสามเซนสี่เซนห้าเซนมาทวงกับ waitress มาทวงกับเรา มันก็เลยคือจุดแตกหักของ waitress กับซูชิเชฟ
แต่ตอนได้เงินเกินไม่พูด
อืม ตอนได้เงินเกินไม่พูด แล้วทีนี้ก็ทะเลาะกันตรงที่ไปขี้เรี่ยราดไว้ในห้องน้ำแล้วก็ให้ waitress มาเช็ดครั้งสองครั้ง waitress ก็นึกว่าเออมันเป็นลูกค้านั่นแหละที่ที่มาทำให้แบบว่าห้องน้ำมันสกปรกแต่ไอ้ waitress เจ้าของเราก็ป่วยเหมือนกัน <laughs> ตรงที่อ๋อมึงเข้าห้องน้ำเหรอมึงเข้าเสร็จกูตามตามแบบคือแบบเช็ดห้องน้ำไว้สะอาดๆนะแล้วก็มันเข้าเสร็จมันตามตามไปโอ้โหใช่เลยค่ะคือมันเป็นคนทำ แล้วมันก็มาคุยตอนแรกมันไม่ยอมรับนะเว้ยแล้วทีเนี้ยมันก็เลยมาบอกกับแอรอนว่าที่ฉันทำอย่างนั้นนะเพราะฉันอยากจะลองใจ waitress ของพวก you ว่าเขาจะ clean ไหมคือมันทำจริงๆแล้วเราก็เลยมีปัญหาตรงที่บอกเอองั้นก็ให้ทุกคนพนักงานทุกคนมาเข้าห้องน้ำข้างหลังร้าน ให้แค่เอ่อ customer เข้าห้องน้ำในห้องน้ำแล้วให้ตรงนั้นนะเพราะว่า waitress เขาก็ยอมเพราะว่ากูไม่อยากจะ clean ขี้มึงอะเพราะกูเกลียดมึงมากอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มัน จุดเปลี่ยนอีกก็คือ เราเสียเราสามเดือนเราก็มานั่งดูยอดการขายซูชิการซื้อของการจ่ายซูชิเชฟอะไรเงี้ยแล้วมันขาดทุนเพื่อนๆขาดทุนเป็นหลายหมื่นอะเราก็เลยตัดสินใจคุยกับมันว่าคุยกับไอ้ซูชิเชฟว่าเออ มันชื่อนะคะเพื่อนๆ
เฮ้ยไม่ต้องบอกชื่อ
ซูชิเชฟ โอ้ยเขาไม่รู้หรอก
เออโอเคต่อ
โอ้ทีมันยังประจานเราเลย
เอออ่ะอ่ะอ่ะต่อต่อ
เราก็เลยมาบอกมันนะว่าเออ เราต้องเอา you จะต้องออกแล้วนะเพราะว่าเราแบบว่าไม่สามารถไปต่อได้แล้วอะไรเงี้ย you ต้องเข้าใจในสถานการณ์ของร้านเราด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ยอมเว้ยมันไม่ยอมออก มันหน้าด้านมันไม่ยอมออกฉันเลยเราก็เลยบอกว่ามึงไม่ออกก็ได้นะ แต่กูจะไม่จ่ายเงินมึงมึงมาทำงานได้นะถ้า you ไม่อยากออกฉันพูดเงี้ย วันต่อมาวันสองวันต่อมานี่โอ้โหดูดกัญชามาเลยจ้าเครียดจัดดูดกัญชามา you จะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ you จะ you จะให้ฉันออกอย่างนี้ไม่ได้ เอาแล้วมึงจะให้กูทำไง
ก็ไม่มีตังค์จ่ายมันขาดทุนแล้วว่าแล้วมันครบสามเดือนแล้ว
เออเราก็บอกว่า เราสามารถเราบอกกับ you ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเออสามเดือนนะ เราให้เวลาแบบสามเดือน หลังจากที่มันมีเหตุการณ์นี้เราก็บอกว่าโอเค โอเค you ไม่ต้องมาทำงานแล้วอะไรเงี้ย มันก็ไม่ยอมนะเพื่อนๆมันก็ยังจะมาทำงาน <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นคนธรรมดาเขาบอกอ๋อมึงไม่เอากูเหรอเอองั้นกูไม่มาทำ
แต่เราให้ notice เจ็ดวัน
มันมีครั้งหนึ่งมันเป็นวันเกิดของเมียมัน มันมาปั้นมันเอาเมียมันมากินที่ร้านแล้วมันปั้นซูชิให้เมียมันสี่โล แต่มันบอก waitress ของเราชาร์จแค่สองโล อันนี้เราก็รู้เราก็ไม่พูดเราก็เงียบ แล้วทุกๆครั้งมันก็เอากับข้าวกลับบ้าน เราไม่รู้ว่าเอาอะไรกลับบ้านหรอกในกรงในกล่องอะไม่รู้ปลาแซลมงแซลมอนหรือปลาอะไรเอาไปให้เมีย หรือเอาไปให้ใครเราไม่รู้ วันที่มันแตกหักก็คือ วันที่มันเมียมันให้เมียมันหรือมาเขียนรีวิวหนึ่งดาว discredit ร้านเรา
อ่านสิ
บอกว่า เอ้ย ก่อนที่มันจะเขียนนี่ มัน มันแบบว่ามันทะเลาะกันกับแอรอนแบบตอนแรกก็ ตอนแรกก็ไม่ได้ทะเลาะกันหรอก แต่ว่าแอรอนมันก็พูดดีๆแหละว่า เออ เดี๋ยวเรา เราต้องดันแล้วนะซูชิ blah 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 มันคุยกันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง มันไม่เข้าใจ เพื่อนๆมัน มันไม่เข้าใจ มันเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง มันเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย เคยเป็นไหมว่าคนที่แบบว่าพูดอยู่นั่นอะคำเดียววนไปวนมา แล้วกูก็ต้องมานั่ง repeat วนไปวนมา ว่ามันเป็นเพ่อนี่นี่นะอ๋อพูดมาแล้วประสาทจะแตก ช่วงที่มันทำงานสามเดือนกูจะตาย เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นเมียมัน เพราะว่าตอนที่มันมากินข้าวตอนที่เราบอกอะเมียมันเป็นคนจ่าย แล้วมันใช้บัตรเครดิตที่ชื่อ อีเนี่ย จ่ายแล้วมันเอาชื่อเนี่ยมารีวิว มันคิดว่าเราจะไม่แบบไม่รู้ไง มันมาให้หนึ่งดาวเรานะ เพื่อนๆมันบอกว่า hear the owner screaming at the sushi chef มึงไป hear ตอนไหนเฮียเขา screaming กันตอนเขาปิดร้านแล้วสามทุ่มครึ่งมึงนั่งอยู่หรอ เขาคุยกันตอนปิดร้าน and cursing while holding cursing ก็คือแบบพูดคำหยาบตอน
Cursing
holding a little kid
เอมม่า
เอมม่า holding ลูกนะคะเพื่อนๆอ่ะอ่ะอ่ะอ่านอ่านให้หน่อย
เดี๋ยวฉันอ่านเองไหม เดี๋ยวเดี๋ยว you แปลเป็นภาษาไทยให้หมดแล้วกันนะ บอกว่าฉันได้ยินเจ้าของร้านด่าสู่เจ้าของซูชิเชฟขณะที่อุ้มเด็กน้อยอยู่ waitress แบบว่าไม่ professional เลย waitress ชอบแบบนินทาลูกค้าฉันฉันไปกินร้านนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามันมันไม่อร่อยเลย
แต่เป็นผัวซูชิไม่อร่อย
แล้วก็บอกว่า waitress พูดจาเหี้ยมากคืองงว่าเขาเข้าใจภาษาไทยเหรอ <laughs> ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเขาแล้วมันก็บอกว่าให้ไปกินที่ร้านอื่นอย่ามากินร้านนี้
คืนนั้นก็มีแบบว่านักเลงคีย์บอร์ดนะร้านเราอะเนาะก็ไปเป็นนักสืบเลยเอาโหมาจังๆเลยค่ะ ไอเมียมัน แล้วทีเนี้ยวันต่อมามันก็วิวิวิไปทำงานธรรมดานะแอรอนก็เลยไม่ให้มันเข้าร้านล็อก เราวันนั้นเราคิดว่าเราวันนั้นเราล็อกประตูเลยนะเพื่อนๆล็อกข้างหน้าล็อกข้างหลังไม่ให้มันเข้าร้านแอรอนก็เลยเดินไปคุยกับที่ parking ว่าบอกว่าฉันให้เวลามึงยี่สิบสี่ชั่วโมง มึงจะลบเอ่อเอ่อคอมเมนต์มึงจะลบรีวิว แล้วก็ออกไปจากร้านเราหรือมึงจะให้ hold your เอ่อ money อ่ะสามหกสิบวันอ่านายจ้างสามีสิทธิ์ที่จะ
Paycheck
hold paycheck ลูกจ้าง หกสิบ วันนะคะ เพื่อนๆ คือตามกฎหมาย ถ้ามันมันมีอะไรที่มันไม่ดีอะไร blah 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 มันก็ไม่ยอมมันก็แบบหมายถึงว่า หมายถึงว่ามันก็ไม่กล้าเนาะมันก็ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่รู้เรื่องว่าแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ยแฟนมึงอยู่ในเหตุการณ์เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้รอนก็ไม่ให้มันเข้าร้านมันก็ไป แล้วมันก็ลบ แล้วเราก็บอกว่าถ้ามึงไม่ลบ ฉันสามารถที่จะ sue you ได้นะ แบบหมายถึง sue you แบบ
ฟ้อง
เออฟ้องฟ้อง you ในฐานะที่ you มาทำให้ร้านฉันเสื่อมเสีย มันไม่ได้มันไม่เป็นความจริงอะไรเงี้ย มันเรื่องนี้มันผ่านมานานแล้วเนาะสามสี่เดือนแล้วมั้งเพื่อนๆที่ตั้งแต่เราลงทำไมเราถึงเอาซูชิออก
อือฮึ
เออ มันก็มีดราม่าเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วย แล้วมันทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นที่จะเอาเขาออก ตอนแรกเราก็สงสารเขานะว่าเอ้ยเขาจะไปทำงานนู่นนี่อะไรอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีคนที่แบบเป็นเพื่อนกันมาติดต่อบอกเอ้ย you จะไม่เอาซูชิเหรอฉันขอเชฟอยู่ เราก็เลยบอกว่า เราจะบอกเขาดีไหมว่านิสัยมันเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆนิสัยเขาเป็นคนนิสัยเออพูดพูดยากอะแล้วเขาก็แบบส่งข้อความมาหาเรานะบอกว่า ได้โปรดอย่าบอกเรื่องนี้กับเจ้านายใหม่ เธอมันมันหัวฉันมันตัดอะเออ ได้โปรดอย่าบอกเรื่องนี้กับเกิดเจ้าของร้านที่เขาจะไปทำงานใหม่ด้วยที่เดสติน
ด้วย ซึ่งเป็นเพื่อนกับเอลอน
ใช่ ซึ่งเป็นเพื่อนไงเราก็เลยบอกว่าเอองั้นให้เข้าไปไฟเอากันเอาเอง อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเนาะคือเราดันแล้วเราไม่อยากดราม่าอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วสองสามวันที่ผ่านมา Facebook
ไม่ใช่สองสามวันเมื่อคืน
เมื่อคืนเหรอ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือ
เออ
Facebook Page ก็คือมันจะเป็น Facebook Local เขาจะแนะนำร้านอาหารร้านไหนที่นาวานะคะเพื่อนๆ นาวาก็จะมีฟอร์วอร์ตันก็มีแต่อันนี้มันอยู่นาวา คือมันเหมือนมันจะบอกว่าเอ้ยฉันไปกินร้านนี้ซักนะ ฉันไปกินร้านนี้ดีนะ มันก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปโพสต์ประมาณแบบว่า คือคือคนนี้เขาให้พนักงานออกเหรอ
ไม่ก็คือคนเนี้ยเขาโดนไล่ออกใช่ไหมพอเขาโดนไล่ออกปั๊บเขาก็เลยไปโพสต์ลง Facebook นะเพื่อนๆว่าเนี่ยกูเราโดนไล่ออกจากร้านเนี้ยมึงดูสิร้านนี้มันสกปรกแค่ไหนเหมือนเหมือนเหมือนโกรธที่โดนไล่ออกอ่ะก็เลยเอาร้านเนี้ยไปประจานใน
อืมอืมอืม
Facebook
แล้วบักฮาจำคำของมันพูดได้เลยตั้งแต่มันก้าวเข้ามาในร้านอาหารของเรา มันบอกว่าโห ฉันเซอร์ไพรส์มากเลยนะว่าร้าน you สะอาดมาก เท่าที่กูทำงานมาร้าน you เป็นร้านที่สะอาดมากฉัน so surprise วันเมื่อคืนที่ผ่านมามันบอกว่ามันมันพูดว่าอะไร
นางนางไปเขียนรีวิวตรงนี้เว้ยว่า this remind me of แล้วก็มีคนไปคอมเมนต์ where did you see people complain about cockroach อันนี้คืออ่าแต่เรารู้แหละว่ามึงมึงต้องลบอะไรไปแน่เลยอะเพราะว่ามันมีคนมาตอบใช่ปะเราก็เลยไปไฟล์เอาว่า มึง มึงเขียนไว้อย่างนี้เลย This remind me of Fire Thai Fusion on Eggland Parkway. Their cooler and restaurant were filled with this type of debris with customer complaining of cockroach. มันบอกว่าร้านเราอ่ะ เป็นแบบนี้เลยสกปรกมี cockroach มีแมงแรงแรงสาบแบบนี้เลย มันพูดอย่างเงี้ย มันเขียนอย่างเงี้ย เราบอกเลยว่าร้านเรามันสะอาดจนที่เอ่อ inspect มากินที่ร้านเรา
ต้องมากินเลย
ไปมันสามารถดูได้เลยแล้วทีเนี้ยลูกค้าเราที่แบบว่าอ่าลูกค้าเราที่มาบอกฉันเมื่อเช้า
อืม
แบบว่าฉัน mad ฉันโกรธฉันฉันโกรธเขามากทำไมเขามาพูดอย่างนี้ให้ you
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างนี้เลย มันไม่เป็นความจริงทีเนี้ยฉันกับแอรอน เราก็ของขึ้นดิเราอุตส่าห์แบบว่า
เออเออเออ เราอุตส่าห์แบบว่าเพื่อนๆรู้ไหมก่อนที่มันจะออกไปอ่ะ ไม่อยากจะพูดนะไอ้มันแบบว่ามันนั่นแหละเป็นคนที่สกปรกมาก
ตอนที่เราไป clean ตอนที่เขาออก
อือหือตอนที่เราไป clean ของที่เขาออกนะ oh my god ของนงของเน่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ clean ออกนะเพื่อนๆมันแบบมันสกปรกมันซกมกกว่า เราก็บอกว่า oh my god เราดีแล้วล่ะที่เราไม่เอาเขาอยู่ เพราะว่า มันมันเป็นคนที่สกปรกพื้นนะมันก็ไม่เคยถู เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงกับมันดี ทั้งๆที่แอรอนมันก็เคยเตือนมันแล้วนะ แล้วมันก็เคยขอร้องแอรอนนะว่าเออ you อย่าเอาเรื่องราว blah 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 อันนี้ไปไปเล่าให้ใครฟังนะว่าทำไมเราถึงให้เขาออกแล้วนิสัยของมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แบบ
เราก็ keep the word นะเพื่อนๆ เราไม่เคยพูด
อืม
เราไม่เคยไป discredit เขาเลยไม่เคย
ใช่
ใครมาถามเราก็บอกโอโอเค เราใครมาถามเราก็แค่บอกว่าเราขายซูชิไม่ได้เราไม่ได้เคยพูดเบื้องหลังนิสัยหรืออะไรมันเป็น personal
อือฮึ แล้วแบบว่าเราอยากเราไม่อยากพูดว่าโอ้ my sushi chef is not un- is unprofessional แบบว่าแบบว่าเฮ้ยมึงมึงบอกว่ามึงมีมึงมีประสบการณ์ยี่สิบปีหั่นปลาซาชิมิมึงอยากให้เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ที่ซูชิเรา fail ก็ได้เธอเพราะว่าเขาทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วเราก็ดันจ้างเขาแพง
อือฮึ ใช่เขาทำอะไรไม่เป็น
anyway ก็เลยมาคุยกันกับแอรอนมาตา ก็บอกว่า
ตอนแรก ๆที่เราโปรโมทซูชิเราคนโคตรเต็มร้านเลยนะเพื่อนๆแต่มันทำไม่ทันแล้วหลังจากนั้นก็หายหมดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเอ้ยมันไม่อร่อย ข้าวมันไม่อร่อย หรือว่าเขาทำไม่อร่อยขนาดเรายังไม่กินซูชิร้านเราเลยอะ
เราไปกินร้านอื่น
อะพูดเลยเราไปกินร้านอื่นนะอะ
เราพยายามแล้วเพื่อนๆเราไม่ discredit เขาเราไม่ได้ไปพูดที่ไหน
อืม
แต่วันเนี้ยมันเกินไปจริง ๆ มันเกินไปตรงไป discredit เด discredit เรา แล้วกรุ๊ปคนนั้นอ่ะ มีหกสิบเจ็ดสิบคอมเมนต์อ่ะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะคิดว่าร้านเราเป็นยังไง
อืม
แล้วคนในกรุ๊ปนั้นอ่ะสี่สิบสี่หมื่นคนอ่ะเธอ
อืมอืมอืม
สี่หมื่นห้าหมื่นคนอ่ะ ถ้าเขาไม่เห็นคอมเมนต์แล้วเขาแบบมันรู้ว่าอ้าวโดนใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่เป็นความจริงอ่ะ
อืมอืม
มันมันเสียลูกค้านะ เราก็เลยว่าเราว่าเราจะฟ้อง
แต่ถ้าฟ้องมันก็จะเป็นเรื่องยาวเด้แบบ
แต่มันไม่ใช่แค่ครั้งแรกไงเธอ
ลอง
แอรอนให้ไปเตือนแล้ว
อือฮึ
คุยกับแอรอน แอรอนให้ไปเตือนแอร์อ่าแอรอน do you uh what you gonna do with you text to him tell him do not do that again.
เอ้เรามันไม่ค่อยชอบดราม่า
Anyway ตอนนี้อ่าเรายังไม่ตัดสินใจว่าทำไงแต่
มันมันก็มัน
you เสนอไปว่าต้องฟ้องกูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว
ฟ้องมันก็จะเสียเงินทั้งสองฝ่าย แต่ว่าถ้าไม่ฟ้องก็เธอคนมันทำอันที่จริงสำหรับเรานะ เราเลือกเราคิดว่า karma มันมีมันมันมันเป็นความจริงนะแบบว่า
กำได้แค่ก่อ
อืมกรรมใดคาหรอคือเขาไม่มีงานทำไม่มีใครจ้างเขา หรือถ้าเกิดว่ามีคนจ้างเขาไปทำงาน มันก็จะเป็น end up แบบนี้ แบบ story เดิม เหมือนเดิมเป๊ะ
ถ้าเกิดว่ามันมัน discredit อีกล่ะ
ก็ลองดูมันจะไป discredit อะไรอีกล่ะ
โอเค ถ้าเกิดจะเป็นคนดีไม่ฟ้องก็แล้วแต่ แต่ฉันบอกแอรอนว่า you you ควรจะแบบว่าเตือนมันสักหน่อยนะ แต่ถ้าเห็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะ เราเราเราต้องฟ้องนะเธอ มัน discredit คนสี่สิบพันอยู่ในนั้นไปอ่าน
อือฮึ
ไปอ่านคอมเมนต์
เราก็ต้องทำไมเราไม่ไปคอมเมนต์ตอบล่ะ
มันลบคอมเมนต์มันออกแต่เราสามารถไปดูใน edit ได้ไง
ก็ไม่ไม่ไปคอมเมนต์ข้างล่างล่ะว่าเอ่อ you want you want me to say some story about you
เราควรจะทำอย่างนั้นเหรอ
เออ you want
เราควรจะหยิบเงียบๆแล้วก็ฟ้องไปเลย อยู่เฉยๆหมายศาลไปถึงบ้าน แอรอนจะต้องไปต้องไปคอมเมนต์เธอ
that
เพราะว่าแอรอนอ่า
ทำไมเราจะต้องเอาเงินและเวลาที่เรา ต้องไม่เสียให้คนแบบนั้นอะสำหรับฉันคิดนะว่าทำไมกูจะต้องมานั่ง
แต่ฉันทนไม่ได้ไงเธอร้านที่เราสร้างขึ้นมากับมือ
โอ้ยแค่ผู้ชายคนเดียวมันไม่ได้ทำให้ร้านเราเจ๊งหรอก
ฉันโกรธไง มันแบบร้านที่เราสร้างมากับมืออีเหี้ยใครไม่รู้
สำหรับ สำหรับเราสำหรับฉันนะ
จะมาทำพัง
วันนี้เราก็ยังขายได้มันไม่ใช่ทุกคนที่เขาเป็นไปนั่งดูไปนู่นไปนี่อันจริงๆนะ คนที่เราเราบิวลูกค้ามาก็เยอะถ้าเขาจะไปเชื่อ
ชวนมันไปกินข้าวกับแอมไซยาไนด์ไหม โอเค
มันไม่ worth it ที่จะไปเล่นกับคนอย่างนั้นหรอก
แต่ถ้ามันมีอีกครั้งหนึ่งล่ะ
เธอคิดว่ามันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมล่ะ
มันข้ามเส้นเกินไป เราจะต้องทำอะไรสักอย่างถ้าเธอเป็นแม่พระอย่างเงี้ย มันจะข้ามเส้นอีก ข้ามเส้นเรื่อย
เธอจะทำยังไงให้แอรอนส่งข้อความไปหามันเหรอ
ๆใช่แอรอนต้องส่งไปข้อความไปหามันว่าถ้าเกิดว่ามึงพูดอีกครั้งหนึ่งกูจะฟ้องขู่มันก่อนไว้ก่อนแต่ถ้าทำเขาทำอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องฟ้องจริงๆเธอ
บอกมันสิ You did say you should to send message
Why?
say
Say do not do that again or you do again we gonna
No, why would I gotta say don't do it again? I already told him that once.
but he did it.
He did it again so
That means he not respect you at all.
he tried to ruin the business. อ๋อแอรอนบอกว่าจะพูดจะไปคุยกับ
มันทำงานกับเหรอ
ใช่
ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่
เขาเปิดแล้วเหรอ
เขาเปิดแล้ว วันนั้นฉันน่าจะเปิดแล้วมั้ง เออ คือ คือเป็นเพื่อนแอรอนที่ที่เราพูดหนึ่งตอนแรกแอรอนบอกว่าแอรอนจะส่ง message ไปบอก
อืม
เออ ก็โอเค สบายใจอยู่ อย่างน้อยแบบ เธอคนผิดจะต้องได้รับการลงโทษ ไม่ใช่แหละ ก็ต้องได้รับการตักเตือนบ้างไปทำอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้
เออแอรอนมันน่าจะส่งไปหรือเปล่า
ใช่ใช่แอรอนบอกว่าแอรอนบอกว่าจะคุยกับเพื่อนๆคือเจ้าของร้านซูชิที่เป็นเพื่อนแอรอนที่มันไปทำงานด้วย ก็ลองดูแล้วกัน เรื่องนี้มันสอนให้อะไรของเรารู้ปะเพื่อนๆ แบบว่า
มันเหมือนในละคร
ไม่ไม่ เหมือนในละครเป๊ะ เอาจริงๆ ไม่ว่าเราจะโดนไล่ออกหรือว่าออกจากที่ทำงานที่ไหน เราไม่ควรจะไปพูดไม่ดีกับที่ทำงานที่โน่นอะ
อือฮึ
เธอเข้าใจปะในที่สาธารณะอย่างเงี้ย มันทำให้ตัวเองดูแย่
ใช่ไหม
หนึ่งทำให้ตัวเองดูแย่สองไม่ professional สามเขาจะมา sue you ได้ นั่นแหละ มันมันไม่โอเค
มันแอลล่ามันก็เลยบอกว่าที่แบบว่าเหมือนกับพวกร้านฝรั่งพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาให้ออกเขาก็ส่งข้อความไปหาแล้วว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงาน ไม่ให้เข้าร้านด้วยนะ ไม่ให้เข้าร้านไม่ให้เข้าให้เข้าออฟฟิศเพราะว่า you สามารถที่จะไปขโมยเหมือนกับไป
ไปถ่ายรูปไปขโมยข้อมูล
ไปไปขโมยเออไปขโมยข้อมูลโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วเพื่อนๆหิวข้าว